สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่าอนิเมชั่นการชาร์จมือถือสุดเจ๋งนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบสายชาร์จให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับ ผมดูปุ๊บ ปั๊บ นะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยคุณผู้ชม อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Pikachu P I K A เว้นวรรค S H O W แล้วก็ค้นหาครับ นี่ครับผมมันจะเด้งมาที่แอปเลย ติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งาน แตะไปที่อนุญาต แตะไปที่ Refresh Charging นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะกรอบสีฟ้าตรงนี้ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกอนิเมชันระหว่างการชาร์จได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะฮะ อย่างเช่น Iron Man นะครับ เมื่อต้นคลิปผมก็นะครับ เป็นตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วเนาะ ผมจะยกอีกหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นตัวนี้ละกันนะครับนะฮะ ปิกาจูหรือเปล่านะครับแตะเข้าไป ในส่วนนี้มันจะเป็นมี sound effect ด้วยผมขออนุญาตหรี่เสียงก่อนนะครับ เสียงมันจะดังเกินไปเนาะเดี๋ยวหรี่เสียงนิดนึง นะครับ หลังจากที่เราแตะมันก็จะมาปรากฏแบบนี้ใช่ไหมเราก็กดไปที่เครื่องหมายถูกเลยนะครับคุณผู้ชมปุ๊บ หลังจากนั้นแตะไปที่ Animation Display Setting ตรงนี้นะครับ แตะเลย แล้วก็เลือก ระยะเวลาในการเล่นตอนนี้ตั้งไว้ที่ 10 วินะครับ ตรง Play Duration นะครับ เราก็แตะเข้าไป เราก็ตั้งเยอะหน่อยให้เป็น 15 วินะครับนะ End in 15 นะครับ sec นะก็คือ 15 วิครับคุณผู้ชมนะครับผมแตะไปเลย หลังจากนั้น back กลับครับ แล้วก็ set no ตรงนี้ ตอบโอเค ปิดโฆษณา แตะไปที่ Download นะฮะ Display over Other App นะครับ ตรงนี้ ตรง not set นะฮะ อันแรกนะฮะปึ๊บ อนุญาตให้สิทธิ์ เสร็จแล้วแบ็กกลับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มโฮมออกไปเลยครับ คราวนี้เราจะทำการนะฮะเสียบสายชาร์จ นะครับผม ผิดทางขออภัยคุณผู้ชม นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนใหม่เราก็เข้าไปที่แอปนะครับ Pikachu นะครับผม แล้วก็เลือกแอปที่ต้องการอย่างเช่น Iron Man เราก็แตะไป นะครับผม หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแตะเครื่องหมายถูกครับ เดี๋ยวผมถอดที่เสียบชาร์จออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Animation Display Setting โอเค ตอนนี้เซตเป็น 15 วิแล้ว โอเคนะครับ back กลับ แล้วก็ set now ครับ ตอบโอเค ปิดโฆษณาครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Home ออกไปเลย แล้วก็เสียบสายชาร์จ นี่ครับผมคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ นะมันจะมีตัวเลขบอกนะฮะนะตรงนี้ นี่ครับผมและนี่ก็คือวิธีตั้งค่าแอนิเมชันการชาร์จแบตมือถือ สุดเจ๋งนะครับมาฝากกับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ